อย่าว่าแต่แฟนบอลเห็นแอนโทนีเล่นแล้วหงุดหงิดเลย ขนาดตำนานของสโมสรได้เห็นยังหงุดหงิดตามไปด้วย โถเดอะหมุนกลายเป็นเดอะปั่นไปแล้วพ่อคุณ หลังแอนโทนีย้ายจากอาแจกมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น ผลงานของเจ้าตัวจนถึงตอนนี้เขาก็ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูจากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดให้กับทัพปีศาจแดงในทุกรายการ และดูจากสถิติแล้วฟอร์มการเล่นของเขาก็ไม่ได้แย่มากนักใช่ไหม อย่างไรก็ตามด้วยสไตล์การเล่นของแอนโทนีที่ออกแนวติดแอคชอบเรียกตีนคู่แข่ง แถมเวลาที่มีโอกาสเปิดบอลจากทางริมเส้นฝั่งขวาได้ ส่วนใหญ่แอนโทนีก็เลือกจะล็อกบอลเข้าเท้าซ้าย ก่อนจะตัดสินใจปั่นโค้งๆเพื่อหวังทำประตูซะมากกว่า ซึ่งบ่อยครั้งที่บอลมักจะข้ามคานหรือไม่ก็หลุดกรอบออกไปแบบไม่มีลุ้น โดยเฉพาะนัดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดจนเด็กผีที่นั่งดูอยู่ทางบ้านสะบดด่ากันยับ อืม พี่อ้นคือหนึ่งในนั้น แม้แต่แอนดี้โคตำนานกองหน้าของแมนยูวัย ห้าสิบเอ็ด ปีที่ยิงให้ทัพปีศาจแดงไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม สองร้อยเจ็ดสิบห้า นัด ยังออกอาการหงุดหงิดกับสไตล์การเล่นของแอนโทนีเลย และยอมรับว่าถ้าได้เล่นด้วยกันเขาคงยิงประตูได้ไม่เยอะแน่ๆ อื้อหือ ยังไงครับพี่ โดยแอนดี้โคบอกว่าถ้าผมเล่นเป็นกองหน้าให้แมนยูชุดนี้ และเห็นแอนโทนีเล่นอยู่ปีกขวา ผมคงโกรธสุดๆ จนต้องเข้าไปกระชากหัวเขาแน่ๆ เพราะผมรู้ว่าผมจะไม่มีทางได้บอลจากการเปิดทางริมเส้นฝั่งขวาของเขา อื้อหือ อันนี้เห็นด้วย ถ้าผมกำลังวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผมไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้น เพราะเขาจะเลี้ยงบอลตัดเข้ามาเพื่อที่จะยิงด้วยเท้าซ้ายแน่ๆ ปัจจุบันเกมฟุตบอลมันเปลี่ยนไปแล้ว และสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการจากผู้เล่นในตำแหน่งปีกมันก็แตกต่างไปจากเดิมด้วย อื้อหือ แอนโทนีปรับให้หน่อยได้ไหมอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพไปเลย ย้ายมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรเหมือนกัน ดาร์วิน นูเยส ลงสนามไป ยี่สิบสอง นัด แอสซิสต์ไปแล้ว สาม ครั้ง ทั้งๆที่โดนไล่ออกไปครั้งหนึ่ง ส่วนแอนโทนีอาจจะมีอาการบาดเจ็บเล่นงานบ้าง ลงเล่นไป สิบหก นัด ศูนย์ แอสซิสต์ พ่อหนุ่ม เอาหน่อยนะ ต้องปรับตัวหน่อยนะ เปิดขวาไม่ได้ เปิดซ้ายก็ยังดีเพื่อน เออ ในกรอบเขตโทษอ่ะ โอ้โห กองนงกองหน้าเขารอกันอยู่ไง เองเล่นล็อกเข้าซ้ายจะยิงจะปั่นอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะก็รู้แหละว่าพ่อตาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องปั่น แต่มึงไม่ต้องเอาใจพ่อตาขนาดนั้นก็ได้ เออ ฝากเอาไว้ให้คิด เด็กผีคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามและก็กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ